ว้าว นี่น่าจะใช้ได้เลยนะ นี่ไงหางอันเล็กๆของฉันน่ะเป๊ะสุดๆเฮ้ยคิตตี้ดูหางของฉันสิ อะไรนะ นั่นหางของเธอเหรอ <laughs> เฮ้ยสุดสวยต้องการเขาใช้เลือไหนมา ฉันมีของให้เธอด้วย นี่ไงสีของทะเลใช้ได้ดีมากเลยนะ ว้าว ขอบคุณมากเลยนะ หวังว่ามันจะ work อะ ว้าว เฮ้ยคิตตี้ดูหางของฉันสิ ฉันมาแล้ว โอ้ นี่แหละที่ต้องการเลย คันเบ็ดนี่นะ ไปตกปลากันหน่อยดีกว่า โอเคไหนดูซิในทะเลมีอะไรบ้างอะ ว้าว นี่ต้องเป็นคุณฉลามช่างแต่งหน้าแน่ๆเลย ว่าแต่เขาเอาอะไรมาบ้างอะ ใช่แล้ว ขอบคุณมากเป๊ะสุดๆเลยอะไปกันเลย
Oh. Yes. Whoa. Yes.
Hmm. สุดยอดเลย
Yes.
โอ้ฉันก็ชอบมันเหมือนกันนะโอ้ไม่ไม่เห็นจะ work เลยอะต้องใช้เสื้อตัวใหม่หน่อยแล้วไปช้อปปิ้งกัน เยี่ยมเลยนี่แหละที่เราต้องการอะ เป๊ะสุดๆว่าไงฉันอยากได้เสื้อตัวนี้มาก แล้วเธอมีเงินเท่าไหร่ อุ๊บไม่มีหรอก งั้นมาเล่นเกมกันหน่อยดีกว่า ถ้าเธอชนะก็เอาเสื้อตัวนี้ไปได้เลย แล้วต้องทำอะไรบ้างเธอต้องโยนให้โดนกระป๋องนี่ โอเคง่ายมาก อะไรเนี่ย เอาล่ะลองใหม่สิ เธอไม่มีวันชนะหรอก นี่มันกระป๋องอะไรกันเนี่ยอ่าฮะได้แล้ว ฉันมีแม่เหล็กสำหรับแม่เหล็กด้วยนะ เฮ้ยนี่มันอะไรกันน่ะ ฉันต้องจัดการกระป๋องนั้นได้แน่
Yes.
เยี่ยมเลยฉันชนะแล้ว อุ๊ปส์ โอเคเสื้อตัวนี้เป็นของเธอแล้วล่ะอันนี้เอาไปเลยไปเอาไป
Hmm.
ว้าวสวยมากเลยอ่ะ ขอบคุณมากนะ แล้วแวะมาอีกล่ะ บ๊ายบาย เยี่ยมเลยตอนนี้ฉันดูเหมือนกับนางเงือกแล้ว ใช่แล้วตอนนี้ความสนุกอยู่ในอุ้งเท้าของฉันแล้วล่ะ วู้ฮู้ โอ้ฉันไม่ได้ตั้งใจ จัดการเรื่องน้ำท่วมได้แล้วอะ ว้าวผมฉัน ฮิวนี่เป็นเหตุการณ์น้ำท่วมที่ร้ายแรงอย่าทำแบบนี้อีกนะเจ้าตูบปลาโอ้ฉันมีไอเดียดีๆ
Oh.
ทรูมทริก ตรีศูนย์แฟนซีของฉัน นี่แหละที่ต้องการเลย ให้คิตตี้ดูสิฉันจะพิสูจน์ให้เธอดูเองว่าตรีศูนย์ฉันเป็นของจริงนะทรูมทริก ว้าว สวยสุดๆเลยอะว้าว มาลองกันเลยดีกว่าจับให้ดีนะ ว้าวน้ำพวกนี้มันโอ้ว้าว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  ว้าวใสมากเลยนี่แหละที่ต้องการ อืมมาม่าฉันน่ะขอบใจ ยินดีเสมอเลยอะไรอะไม่นะโอ้ ไม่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  นี่เธอทำอะไรอยู่เนี่ยหยุดนะ พอดีแล้วอะ โอ้ท่าทีว่าไงดูสิว่าพื้นของฉันมันสะอาดมากแค่ไหน จริงด้วยสะอาดแล้วก็ลื่นสุดๆเลยอะเจ๋งมาก บาเลริน่าคาปูชิน่าน่ารักจังเลย
Ballerina cappuccina.
ว้าวนั่นเธอเองเหรอฮะ ไม่นะ ไม่นะ หัวฉันช่วยฉันไหม เดี๋ยวสิฉันต้องช่วยเธอได้แน่ ว่าไงอยากให้ฉันลองใช้เวทมนต์กับถ้วยของเธอหน่อยมะ โอ้จริงด้วย ดูนี่สิชมชิค ถ้วยของเธอเสร็จเรียบร้อย นี่ไงคาปูชิโน่เธอเนี่ย ว้าวขอบคุณมากจะตอบแทนเธอยังไงดี ขอริบบิ้นพวกนั้นได้มะนะ ยินดีเสมอเลยนี่ไงเป็นของเธอแล้วน่ารักสุดๆเลย นี่คือเปลือกหอยมันคือของสำหรับนางเงือกอย่างเธอเอาไปให้เธอหน่อยได้มะได้เลยรับไปได้เลยนะ นี่จ้า ว้าวเป๊ะสุดๆเลยอะ ว้าวมหัศจรรย์มาก ขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณเหมือนกันจ้ะ ฉันต้องกลับก่อนแล้วล่ะบ๊ายบาย เยี่ยมไปเลย โอ้เธอโผล่มาจากไหนกันเนี่ย
Trallallero trallallà.
อืมงมงมงมอร่อย อะไรเนี่ยไม่นะหยุดทีเธอเธอเป็นฉลามนะไม่ใช่หมูอะ ดูสิว่ามันเละแค่ไหนแล้ว
Yes.
งบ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 เฮ้ยทราลาเลโลทราลาลาเอาไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ขอบคุณมากเลย อะไรนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะ โอ้ยไม่ต้องหรอกนะฉันมีหางอยู่แล้ว เอาล่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วอ๋อมีคราบสกปรกเต็มไปหมดเลย ไม่เป็นไรฉันจัดการให้เองนะ ว้าวเป๊ะสุดๆเลยนะเนี่ย ว้าวนี่มันเจ๋งมากโอ้โอ้มีสายด่วนเข้ามาดูเหมือนเจ้าตุ๊กตาจะยึดร้านนั้นไปแล้ว เละเทะไปหมดเลยอะเจ้าตุ๊กตาอยู่ไหนกันนะ
เธอวิ่งไปทางนั้นน่ะ
โอเคฉันจัดการเธอเองเธอรอตรงนี้
ฮิวลองออกไปเลยมีอะไรจะช่วยไหม
โอ้พอจะมีมงกุฎสำหรับฉันบ้างไหมอะ
สำหรับเธอเหรอแน่นอนเอ่ออันนี้ได้มะ
จริงด้วยนี่มันสวยมากเลยอะ
แต่ว่าถ้าเธออยากได้มงกุฎอันนี้ก็ต้องเล่นเกม ใครทำเสร็จก่อนเป็นผู้ชนะเดี๋ยวสิฉันชนะแล้วอ่ะเนี่ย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 ชนะใสๆตอนนี้ตาเธอ
โอเคฉันจะลองดูนะ
<laughs> ยังไงฉันก็เก่งกว่าเธออยู่แล้วอ่ะ
ฉันต้องวางแผนหน่อยแล้วคนปลาหมึกเหรอไม่ต้องห่วงฉันจะเอาเธอเอง เข้าใจแล้วมาลุยกันเลยดีกว่า ตอนนี้ฉันต้องชนะแน่แน่
โอ้
อู้ฉันชนะแล้ว
เอาละมงกุฎนี่เป็นของเธอแล้วนะ
ฉันมีความสุขสุดๆเลยนี่มันสวยมากๆโอ้อะไรเนี่ยฉันจัดการตุ๊กตาตัวนี้เรียบร้อยดูสิฉันไปเอาอะไรมาต้องการแบตเตอรี่ไหม
ว้าวแน่นอนนี่เป็นสินค้าขายดีของพวกเราเลยอะ
เยี่ยมเลยเราต้องไปก่อนแล้วล่ะโชคดีแล้วกันนะ สุดท้ายก็ถึงสักทีรีบไปเลยแล้วอย่าบ่นล่ะ อืม
Yes. ดีตรงไหนวะเนี่ย นี่แกฉันไม่อยากจะอยู่ร่วมห้องกับแกเลยอะอยู่ร่วมห้องกันก็ไม่เป็นไรเลยไม่ฉันไม่อยากเห็นพวกเธอที่ทะเลาะกันจะได้ไหมเรามาสร้างเตียงดีกว่าสามารถตกแต่งตามสไตล์ของแต่ละคนได้เลยโอ้ยดีอะเออก็ได้ งั้นงั้นมาเริ่มกันเลยนะ นี่เธอ
หืม
อ๋อ อะไรวะนั่น
หืม
ไปเลยนะ โอ้โห นี่พวกเธอไม่รู้จักการใช้เวทมนต์เลยหรือไงนี่ไง เอาละเรียบร้อยแล้ว อีกอันหนึ่งด้วยนะ เฮ้ยค่อยยังชั่ว ทำไมมันหนักแบบนี้เอาเร็วเข้าสู้ๆนะเธอสู้ๆ เอารูบี้รูบี้แกสู้ตายนะจ๊ะ เฮ้ยนี่เธอ เฮ้ยฉันทำไม่ไหวหรอกช่วยลุกออกไปทีได้ไหมอ๋อได้โอ้ย ฉันขอข้างบนไม่ ถ้าอย่างนั้นมาเป่ายิงฉุบกันเลยดีไหม เออจะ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 ออกอะไรดีอะโอ้ยบ้าเอ้ยเออทำไงดีทำไงดีอ่ะ นี่ไง โธ่แพ้เหรอเนี่ย เป่ายิงชุบ ชุบชุบชุบฉันชนะ เย้ เฮ้ยไม่ได้อะ เฮ้ยเขายังชั่วเฮ้อเฮ้อเฮ้อ อุ๊ยเธอเป็นไรไหม ฉันไม่เป็นไร เฮ้ยเธอเป็นไรปะเนี่ย ฉันไม่เป็นไร เฮ้ย เฮ้ยสงสารมันน่ะ เออเฮ้ยยังรอดเว้ย เธอจะทำอะไรเหรอ เออเดี๋ยวก็รู้เองแหละนะ
อือหือ หืม
นี่ไงโอ้ยสุดยอด เฮ้ยนี่เธอฉันขอนั่งดูบ้าง ไม่ฉันก่อน เอ้าเป็นอะไรอ่ะ นี่เธอขอนั่งด้วยคนสิ เฮ้ยขึ้นไปสิ ทำไมไม่ได้ล่ะ โอ้ นี่เธออย่าหัวเราะเพื่อนจะได้ไหมขึ้นมาเร็ว นี่อย่าร้องสิเอานี่ไปกินซะ ให้ขับใจนะ อืมอะไรดีวะ
Hmm.
อ๋อรู้ละ ใส่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ เย้ เฮ้ยเขายังชั่ว
หืม
เอ้ยลืมไปได้ไง นี่ไงใส่เข้าไปเลย เฮ้ยสุดยอดเฮ้ยเฮ้ยออกมาสิเว้ยออกมา ให้ได้แล้ว เฮ้ยดูดิ
หืม
ของฉันมีอะไรบ้างเออเออไม่ใช่ อันนี้ดิ สวยเหมือนเพชรยังไงล่ะ
Wow.
เฮ้ยนี่เธอ อะไร เฮ้ยเปลือกหอยเหรออ๋อ เอามาเป็นของตกแต่งดีกว่านี่ไง เรียบร้อย เฮ้ยนี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย ในผมของยายนั่นอาจจะมีของที่เราอยากได้ก็ได้นะ เจอแล้ว เอาละอีกแค่นิดเดียว
Hmm.
เหรอ เฮ้ยฉันเปล่านะ เอาล่ะมาตกแต่งห้องต่อ เตียงของเราจะต้องเขียวขจี เอ้ยเขียวอยากแหยง เออแต่ก็สวยดีอะ อุ๊ยเออฉันฉันฉันขอโทษ โทษทีนะ เธอเนี่ยนะ อ่ะนี่เลย โอ้โหดูดีอ่ะ
หืม
ใช่ไหม เฮ้ย อุ๊ยเจ็บอ่ะ เอ้ยฉันเองก็อาจจะตกตกลงมาตายก็ได้อ่ะเฮ้ยนี่ไง ต้องใส่รั้ว เฮ้ยเขายังชั่วแต่ว่ามันยังไม่แพงอ่ะ นี่ไง เอ้ยคนรวยก็เป็นแบบนี้แหละวะ <laughs> นี่เธอมีอะไรติดปากด้วยเออนั่นน่ะสิหนวดเธอสวยจัง ฮะ
หืม
อะไรฮะ ไม่ เฮ้ยเธอเป็นไรอ่ะ เฮ้ยทำไงดีอ่ะ เธอดูสิฉันเองก็มีหนวดนะไม่เป็นไรเลย เออแล้วแล้วไงอ่ะ อ่ะเอาไปเลยกระจกไง
หืม
แล้วเธอจะมาทำดีกับฉันทำไมเนี่ย แต่ว่ามันเล็กเกินไปอ่ะนี่ไง ข้ายังชั่วแล้วเราก็ต้องถูถูให้มันเปลี่ยนสีอ่ะเออได้แล้ว นี่เธอดูสิกระจกฉันสวยปะ โอ้ยสวย โหสวยมากเลยอ่ะ ก็ใช่น่ะสิยะคนรวยก็ต้องมีแต่ของสวยๆคำก็รวยสองคำก็รวยนี่เธอ อะไรแล้วแต่งห้องต่อเลยเดี๋ยวนี้เลย โอ้ย ยังขาดอะไรไปอีกนะ อ๋อใช่แล้ว นี่ไงอาฮะ
หืม
ฮะ <laughs> ลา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 ของมาส่งแล้วครับ เออขอบใจนะ เย้ยนี่ไม่ใช่ของฉันนี่ ฮะเฮ้ยหมอนเหรอ มีอะไรอีกไหมเนี่ย อ๋อเนี่ยแหละของฉัน เฮ้ยทุกคนมีหมดเลยอะนี่นี่คนเป็นอะไรเนี่ย อ๋อแล้วนี่อะไรอะ
หืม
เนี่ยตื่นได้แล้ว นี่คุณจ่ายตังค์มาก่อนดิจ่ายตังค์อะไรแล้วก็ทุกคนได้ของฟรีกันทั้งนั้นเลยอะ
ผมต้องได้ตังค์คืนนี่ไม่งั้นผมไม่กลับนะ
นี่ไปเก็บตังค์กับคนที่สั่งดิไม่ใช่ฉันนะ <laughs> ฉันไม่ได้สั่ง
จ่ายตังค์มาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ยก็ได้เอานี่ไปเลยไป
นี่มันของจริงปะเนี่ย เฮ้ยของจริงสุดยอดขอลาออกแล้วนะ
นี่เธอฉันว่าอันเนี้ยมันเข้ากับเธอมากกว่าแลกกันไหม
อือหือ
ไม่เอาอะ แลกกันเถอะนะสีแดงไม่เข้ากับฉันเลยฉันเข้ากับสีเขียวมากกว่า ไม่เอา แกเอาคืนมา ไม่เอา
หืม